สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานล้วนๆของชาวราศีมีนนะคะ เรามาดูว่าความรักของชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคม กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีนคะ ขอความรักชาวราศีมีนในเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวราศีมีนขอความรัก King of Cups นะคะ Ace of Cups ค่ะ มีใครคิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ รอคอยคุณอยู่นะ ช่วงนี้คุณอาจจะฝันถึงรู้สึกถึงใครบางคนเป็นพิเศษ หรือว่า คุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงเดือนนี้อาจจะมีความรักความโรแมนติกภายในใจของตัวเองเกิดขึ้น ได้ฝันถึงอะไรเก่าๆ ได้ฝัน ได้รู้สึกนึกถึงรอคอยใครสักคนหนึ่ง หรือว่ากำลังเสาะแสวงหาในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ที่เป็นรักแท้คู่แท้จริงๆ ให้คุณรู้สึกเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง ให้คุณได้ออกตามหา ออกไปเดินทาง ออกไปใช้ชีวิตคู่ เล่นแอปพลิเคชัน อะไรแบบนี้เพื่อ match เพื่อ connect กับคนคนนั้น แต่คุณจะต้องเล่นหรือว่าใช้วิจ-วิจารณญาณในการที่จะคุยนะคะ คุยกันแบบเพื่อนศึกษาเรียนรู้กันไปก่อน สอง ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเห็นธาตุแท้ ถึงจะเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ความรักเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังเจอเป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา แต่ถ้าอะไรรู้สึกว่ามันยังคงค้างคา ค้างคาอยู่แล้วรอคอยมันยังเป็นไปไม่ได้เลย แนะนำให้คุณ ออกไป คุยกับคนใหม่ๆ ออกไปเปิดโอกาสให้ตัวคุณเองได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ได้ออกเดท ได้เรียนรู้กับอะไรใหม่ๆ แล้วคุณจะได้รู้คำตอบว่าสิ่งที่คุณค้างคารอคอยนั้นน่ะ สิ่งนั้นน่ะใช่หรือไม่ใช่กันแน่ นะคะ เพราะว่าอะไรใหม่ๆจะนำคำตอบมาให้กับคุณ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ คุณมีเกณฑ์ที่ได้พบเจอเดทครั้งใหม่ ได้ ได้พบเจอความรักครั้งใหม่ที่เป็นคนไกลคนแตกต่างจากคุณ หรือตอนนี้คุณกำลังได้เจอใครบางคนแล้วนะ สำหรับบางท่านที่เป็นชาวราศีมีน ได้เจอแล้วกับคนคนนั้นที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆ แต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะอยู่ในพึ่งในการเรียนรู้หรือว่าการศึกษาหาความ หาความ หาความจริงของกันและกัน เพราะฉะนั้นให้ สอง ปีขึ้นไปก่อนถึงจะ เอ่อ ถึงจะรู้ว่ามันจะเป็นไปยังไงในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า บางท่านในที่นี้คุณเจอแล้ว แต่ว่ารอคอยความรักที่ขยับสถานะความรักความสัมพันธ์การเรียนรู้แล้วก็สนิทสนมของกันและกันนะคะ แต่บางท่านเพิ่งจะเจอเหมือนกับว่าบางสิ่งยัง ยังอยู่ในช่วงใหม่ๆ อาจจะยังไม่ใช่ก็ได้ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ารอคอยใครบางคนที่เป็นคนที่ใช่นะคะ หรือว่าอยากที่จะศึกษาดูใจกันนานกว่านี้นะคะ Ace of Swords ค่ะ แล้วก็ The Moon เชื่อในความรู้สึกของคุณนะคะ จะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้อึดอัดด้วยสำหรับบางท่าน อึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น Five of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups Three of Swords มีบางเรื่องที่ อึดอัด ความรู้สึกกระวนกระวายใจ ไม่สบายใจนะคะ เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อาจจะคิดถึงใครบางคน หรือว่าอาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งคนโสด ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ แสดงว่าตอนนี้พลังงานของคุณ คุณเชื่อมโยง connection กับใครบางคนที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณอยู่ นั่นหมายถึงว่าคุณกำลังได้เจอคู่แท้รักแท้ที่กลับมาพบเจอกัน เคยเจอกันมาแล้วในอดีตชาติที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวพลังงานของการ connect กัน คือการเชื่อมโยงจิตวิญญาณกันและกันนะคะ หรือว่าคนคนหนึ่งที่มีความเหมือนกันมากคล้ายกันมาก แต่อยู่ไกลจากคุณมากๆในตอนนี้ หรือว่าอยู่ใกล้มากๆจนคุณไม่ คุณไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน แต่คุณรู้สึกว่าเขาอยู่ใกล้คุณมากๆนะคะ ระวังบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกติดกับกับอะไรเก่าๆเดิมๆวนมา เช่นอาจจะเป็นอะไรเก่าๆเดิมๆที่คุณยังคงรอคอยคาราคาซังอยู่ อย่างที่บอกว่าถ้าคุณได้ออกไปเจอคนใหม่ๆ หรือว่าพบเจอสิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณได้เคลียร์ได้ว่าสิ่งนั้นใช่หรือไม่ใช่ แต่ถ้าเก่าๆกลับมาแล้วคุณอาจจะต้องเชื่อในความรู้สึกของตัวคุณเอง ว่าคุณรู้สึกกับเขาคนนี้ไปในทิศทางแบบเพื่อน หรือแบบสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่นะคะ ความรักคือความรู้สึกที่ไม่หลอกตัวเอง ต้องปล่อยให้ความรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกของคุณเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่พยายาม ให้มันโฟลว์ ให้มันไหลไปเรื่อยๆ ให้มันเติบโตบ่มเพาะความรู้สึกไปเรื่อยๆ ถ้าคุณฝืน ถ้าคุณพยายาม ถ้าคุณดึงมา ยิ่งห่างไป ยิ่งไม่ใช่ ยิ่งคุณไม่ได้มองเห็นนะคะ ว่าคนคนนั้นใช่หรือไม่ใช่ เพราะคุณกำลังใช้อารมณ์อยู่ และอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเก่าๆเดิมๆ แล้วทำให้คุณทุกข์ คุณเจ็บปวดเสียใจ คุณตัดจบได้เลยนะคะ สัญชาตญาณของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าหวั่นไหวนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ขอให้คุณจด จดความสุขของตัวคุณเองในสิ่งที่คุณต้องการ Queen of Cups เชื่อในพลังงานความดีความน่ารักของคุณ เพราะคุณกำลังได้เจอความรักที่ดี ใครเข้ามาที่เข้ามาหาคุณด้วยพลัง passion แบบรู้สึกชอบ รู้สึกหลงใหล รู้สึกว่ามันเป็นอะไรแบบชั่วครั้งชั่วคราว เชื่อว่าสัญชาตญาณของคุณบ่งบอกได้ ใครดีใครไม่ดี ใครเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าใครไม่เป็นสุภาพบุรุษนะคะ พลังงานความรักของคุณสะท้อนในเรื่องของความเซ็กซี่ ความมีเสน่ห์ ความโรแมนติกทุกด้าน การงาน การเงิน เหตุและผล แล้วก็ความเป็นจริง แล้วก็ sexuality ที่เกิดขึ้นด้วย ความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณจะต้องเชื่อมั่นว่า ความรัก justice เกิดขึ้นนะคะ ความรักที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตกันจริงๆ ที่หัวใจตรงกันแล้วคนที่ใช่ของกันและกันจริงๆ จะต้องไม่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ ทุกอย่างจะต้องเท่าเทียมกัน ทุกอย่างจะต้องแฟร์ๆซึ่งกันและกัน อะไรที่เป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ แล้วทำให้คุณทุกข์เจ็บปวดเสียใจ หวั่นไหวร้องไห้อ่อนแอ ไม่ได้ส่งเสริมพลังงาน energy ของคุณในด้านบวกเลย Devil ปีศาจ หรือสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดจบ จงเชื่อมั่นว่าคุณกำลังได้เจอรักแท้คนที่ใช่กว่ารอคุณอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณที่คุณกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรเก่าๆ หรืออะไรที่ค้างคาที่คุณกำลังรอคอยการพิสูจน์อยู่ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นทรายสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าด้านหลังเป็น Ace of Cups ความสุขแห่งเนื้อคู่ Soulmate นี่คือหมายเลขหนึ่งของการเริ่มต้นใหม่ในความรัก ถ้าคุณกำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณตัดสินใจไม่ได้ คุณลองลองมองกลับมา หันมารักเคารพตัวเอง เข้าใจตัวคุณเองว่าจริงๆแล้วคุณต้องการอะไร คุณต้องการการแต่งงานมีลูกมีบุตร คุณต้องการความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และนั่นแหละ ถ้าคุณเคารพรักและให้เกียรติตัวเองซื่อสัตย์ตัวเราตัวคุณเอง โดยไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายจิตใจคุณ คุณตัดจบได้เลย นะคะ ชาวราศีมีน เพราะว่า Sixth Sense สัญชาตญาณของคุณในช่วงนี้ คุณต้องเชื่อมั่นและหนักแน่นในตัวคุณเอง เพราะว่าความรักที่เป็นคู่แท้จริงๆที่คุณกำลังได้เจอนี้ ต้องมีหัวใจที่ตรงกันกับคุณ เคารพรักให้เกียรติคุณ ไม่ทำร้ายจิตใจคุณ มีบุคคลที่สาม หรือว่าไม่มีเรื่องราวของความรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ยิ่งห่างไกล ยิ่งคิดถึง ยิ่งผูกพัน ยิ่งรอคอย อดใจได้ที่จะอยากที่จะสานความสัมพันธ์ เป็นความรัก เป็น เป็นคู่ชีวิต เป็นรักแท้ของคุณ ต้องอดใจได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็เคารพให้เกียรติกันด้วย ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังนะคะ นี่คือหนึ่งถ้วยคือเนื้อคู่คนที่ใช่ คนที่ตามหารอคอยมานานแสนนาน จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าคุณ ถ้าบางท่านในที่นี้เคลียร์อะไรเก่าๆจบไปแล้ว จงโสดให้เต็มที่ โสดให้มีความสุขมากที่สุด นะคะ และถ้าคุณกำลังรอคำตอบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ เดี๋ยวคุณจะได้รับคำตอบ แล้วคุณจะได้ตัดสินใจแน่นอน เพราะว่าพลังงาน energy ของคุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ชีวิตความรักอย่างที่คุณต้องการนะคะ ขอความรักชาวราศีมีน Is it safe for you to love เห็นไหมคะ มันต้องเป็นความรักที่ปลอดภัย Yes ค่ะ This is your soulmate นี่คือ soulmate ของคุณ ถ้าคุณเจอแล้ว ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติความรู้สึก เพราะคุณจะได้พิสูจน์ว่าคุณเจอแล้วนั้นคือมันใช่จริงๆไหม ด้วยวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างเอง แต่ถ้ายังไม่เจอ codependency จงอนุญาตให้ความโสด ความสุขของคุณนั้นโสดอย่างเต็มที่ เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดความรัก ความโรแมนติกเข้ามาในชีวิต เพราะว่าคุณกำลังได้พบเจอเนื้อคู่และ soulmate เนื้อคู่ soulmate ที่เรียนรู้ความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์เป็นความรักแล้วก็รักแท้ต่อไป นะคะ และก็ อย่างที่บอกว่ามันจะต้องอบอุ่น มันจะต้องปลอดภัย รู้สึกปลอดภัยกับคนคนนี้ รู้สึกอบอุ่นกับคนคนนี้ เพราะว่าขึ้นเป็นพลังงานของ ของธาตุน้ำด้วยกันทั้งคู่ นั่นคือความรักความโรแมนติก ความกลมกลืน ความ ความ ความกลมกลืน ความเข้ากัน ความขัดแย้งกัน แต่มีความลงตัว อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกันคล้ายกันนะคะ สวยงามค่ะ ทีนี้เรามาดูคำตอบของชาวราศีมีน ขอคำตอบค่ะ Look for a sign. It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ Meditation brings answer นะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเองอย่างที่พูดไป เพราะว่าขึ้นเป็นพลังของธาตุน้ำแล้วก็ธาตุน้ำ กลับมารักเคารพตัวเอง แล้วก็มองหาสัญญาณภายในจิตวิญญาณแล้วก็หัวใจของคุณ ว่าความรักที่แท้จริงคุณต้องการความรักอะไร และเขาคนนั้นจะเป็นอย่างที่ใจคุณต้องการ แต่ถึงแม้มีความต่างมีความขัดแย้ง แต่มันจะเข้าใจกันได้ด้วย heart to heart conversation คนที่รักกันนะคะ ใช่ก็คือใช่ มันก็จะมีความลงตัว อยู่ที่คุณตัดสินใจนะ อยู่ที่คุณเลือก มีเรื่องราวที่คุณจะต้องเลือกคุณที่คุณจะต้องตัดสินใจ สมาธิสติจะนำคำตอบมาให้คุณอย่างที่บอก ควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองไว้ ความอ่อนแออ่อนไหว การยึดติดการวิ่งเข้าหา ไม่ได้ทำให้คุณได้ตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นนิ่งไว้ใจเย็นไว้แล้วค่อยๆตัดสินใจ ใช้สติสมาธินะคะ สมาสมาธิสติจะนำคำตอบมาให้กับคุณ จะนำแสงสว่างชีวิตใหม่ความรักครั้งใหม่มาให้กับคุณนะคะ ชาวราศีมีน สวยงามมากๆ เชื่อในพลังงานความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขของคุณที่คุณกำลังที่จะได้เจอ คุณกำลังได้เจอโซลเมทที่พัฒนาไปเป็นรักแท้ ความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ชาวราศีมีน วันนี้สวัสดีค่ะ